นี่ทางใต้ก็จะเป็น ไข่มุกนะคะ อืม ของดีอยู่ที่นี่นี่เอง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงแบบว่าทั่วประเทศเลยนะคะ ที่นี่รวมของดีๆของทุกจังหวัดมาแล้ว นี่ลองดู เครื่องประดับ ต่างๆ พังงานะคะ พังงานี่มีหลายร้านเลยนะเนี่ย อันนี้นครนะคะ เครื่องเงินนะคะ นี่ เครื่องหนัง พวงกุญแจ อืม ชุดเดียชุดเอี้ยม บ้างคะ ไม่ได้มีแต่ของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ มีของเด็กด้วยใช่ไหมลูก มีพัทลุง อืม เป็นโซนโซนจังหวัดนะคะ ชื่อว่าโครงการกำลังใจ
มี
หมีภู เป็นเป็นแก้วน้ำค่ะ
หนูก็ว่าอยู่เอ๊ะหัวมันดูกลมๆหนูก็ว่าแล้วหัวมันดูกลม
สามร้อยเก้าสิบห้าบาท ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นสันสาร
มีผึ้งสีชม
โอ้ ค่ะค่ะ อันนี้เป็นตุ๊กตา โอ้ยตาตาอันนี้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะกะเหรี่ยงใช่ไหม นี่นะคะ อ่ะให้ปล่อยไปไปด้วยกันไปด้วยกัน อันนี้จังหวัด จังหวัดลำพูน มีอะไรบ้าง อันนี้ของเขาเขาไว้ทำอะไรนะเหมือนตุ๊กตา อ้าวสมุทรสงคราม เรามาดูซิ
ทุกอย่างติดสับใช่ไหมคะ
อืม
ก็มันยิงเอาเลยมะเร็งเสร็จแล้วมันเปี้ยงเอาเลยเข้านี่เลย มะเร็ง
อืมในเสื้อสวยจัง อันนี้สมุทรปราการ ฝั่งนี้จะเป็นราชบุรีนะคะ ก็จะเป็นแบบผ้าขาวม้านะ โอเค <laughs> อันนี้ จะเป็นเสื้อ อันนี้ไม่เคยเห็นนะ ผ้าอะไรเอ่ย สวยนะ ระยอง อันนี้อยุธยา แปลกๆดีนะ อันนี้จะเป็นกรุงเทพนะคะ อืม
สองร้อยหนึ่งร้อย
ชุด นี่สูทจะเป็น ผ้าถุง หรือผ้าไหม ผ้าไหมเนาะ กระเป๋าทาก นี่ก็สไตล์กระเป๋า น่ารักน่ารักเออ ชื่อร้านว่านุชา เกงตัวละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นผ้าพิมพ์เป็นผ้าพิมพ์ โอ้ เจออันนี้ของบุรีรัมย์นะคะ กางเกง สร้อยของอะไรสร้อยกุลาศรีวิชัย ทำจากกะลามะพร้าวใช่ไหมคะอืม